หูฟัง สวัสดีครับพบกับ Parkku Log ครับผมกับ Suikoden Suikoden ตอนแรกผมว่าจะตัดรอบก่อนไอ้อ้วนนั้น <coughs> คลิปผมมันจะยาวประมาณอยู่สามสิบนาที ผมตัดผมทำเป็นชั่วโมงมันมันยาวมาก สงสารผมหน่อยเถอะ <laughs> แต่แต่มันก็ยากได้แหละแต่ว่าขอผ่านดีกว่า มีบางตอนจะเป็นชั่วโมงหนึ่งแต่ว่าบางอันผมขอตัดแบ่งกึ่งกันแล้วกันผมอัดอัดต่อกันเนาะอัดต่อกัน อ้าวสวัสดีลูกคุง อืม นี่ไง ดาวแต่ละคนจะอยู่นี่ เทนโจเทนเกนจะน้ำมันการ์ตูนเก่าละ มีนามิอู้สวัสดีเฮียฟรีวะให้อ่ะ โอเคจัดแก๊ง <coughs> ขอโทษครับ โอ้ลุงกิวเบิร์ก โอ้ยฝากของฝากของโอ้ยในที่สุดเจ๊แกก็มา ปลา ปลาสุดบึ้ม ขอกามแขนนี่ยกของได้เลย โอเค พวกไอ้ เมจิกสโตนทั้งหลายแล กับมันนี่ไว้นี่โอนบุ้งโอนบุกนี่ไปเซลเซ็ต เล็บแพช เอาออกเลยเมดิกนี่ ใช่อยู่ละสแคร่ง ฮัสเซอร์ สปีด ไม่ได้ใจ บูเกตดาร์กเนสพวกนี้เอาไป ขี่ไป อ๋อหมอฮวนสวัสดีครับหมอฮวนครับ เดี๋ยวก่อนเนอะเดี๋ยวจะมีห้องให้หมออยู่หมอไม่ต้องห่วงนี่ประสาทเลเวลหนึ่งอยู่ เอ้า สวัสดี อืม ขอโทษนะครับผมที่นี่คือนอตวินใช่ไหม เออ ฉัน ฉันอยากจะได้ มีไกด์อ่ะมีไกด์อ่ะมีผู้นำทางอ๋อที่นี่แหละครับผม โอ้ขอบคุณมากครับคุณเห็น เอ่อ บุรุษผู้สามารถเอาชนะทหารไฮแลนด์ได้ไหม เขาเขาเป็นคนยังไงอ่ะ ก็ก็ ก็เขาก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ อืมครับผม ผมต้องไปแล้วล่ะ โอเค เขาจะไปตอบว่าเขาเท่หรือว่าเป็นเฮานะ เขาก็บอกไปประมาณนั้นแหละ โอเค น่าจะกลับห้องประชุมก่อน เดี๋ยวเราจะไปเก็บเปื่อน อืม น่าจะไปเก็บเปื่อน อืม วิ่ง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  วิ่งกลับบ้าน ไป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  โอ้ย โหลดขึ้นลงขึ้นลงนี่ก็อิดเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ อือหือ โอเค เออ ลืมบอกก่อน อันไหนโดนดูดเสียง แปลว่าลิขสิทธิ์นะครับ ผมว่าผมน่าจะโดนนักอยู่ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์โดยขอบคุณนะครับผม ติดต่อได้นะครับ <laughs> อ้าว โอเค เอา มาได้เวลาพอดี เยี่ยมไปเลย นี่ท่านลอร์ดลีโอ ผู้นำลีโอ ผู้นำของเกนคาคุอามี่ เดี๋ยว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  เขายังเป็นหนุ่มอยู่เลยนะ ฉันแบกกระเป๋า ฉันมาที่นี่เพื่อมาเจอท่านดู ดู ดูดีกว่านี้อ่ะ คนใช้มาจาก Lady Annabelle มันเกิดการคุกคามเกิดอุบัติเหตุขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันถูกไหว้วานมาทำงานอ่ะ จาก จากเจ้าเมืองของ Two River ฮะ อะไรนะ เจ้ามีเรื่องอะไรจาก มีอะไร มีเรื่องอะไรถึงมาที่นี่เหรอ มิสเตอร์ฟิชเชอร์ ผมมาที่นี่ มีข่าวการต่อสู้ระหว่างไฮแลนด์ ผมเลยมาเช็ค รู้สึกว่าที่นี่เงียบผิดปกติ จากการโจมตีการนำทัพของลอร์ดซารอนจี มันไม่มีอะไรโชคดีขนาดนั้นหรอกนะ มันเป็นปาฏิหาริย์ เงียบไปเลย และฉันก็อยากจะมาเจอท่านผู้นำ แต่ว่าท่านลอร์ดเลโอครับ ช่วยไปที่ทูริเวอร์หน่อยได้ไหม เราเกิดการจลาจลการต่อสู้ขึ้นกับพวกไฮแลนด์ มันดูไม่ มันเป็น ไม่เป็นการขอร้องที่ง่ายเกินไปหน่อยเลย แต่ฉันพูดจริงจังนะ มันไกล ฉันมาทำงานที่นี่แต่มันแบบไม่เป็นทางการเท่าไหร่ ขอบคุณนะครับ ถ้าคุณ <coughs> ส้นตีนครับคอ <coughs> ขอประทานอภัยส้นตีนคำคอนี่หน่อย เออเชื่อได้ไหมล่ะ ตอนนี้ทางด้านนอกของ South Window นั้น เราต้องการพวกจักรวรรดิเอ็มไพร์ยืนอยู่ข้างนั้น อืม เขาเข้าข้ามไปตังสะพานไปได้ เชื่อใจได้เหรอ โอเค ไปทูริเวอร์กัน โอ้ สุดยอดไปเลยครับท่าน แต่ว่า อืม อะไรของมันวะ <laughs> แต่ว่าเราไม่สามารถไปทางสะพานได้นะ ที่ South Window และ Two River นั้น กำลังถูกทำลายและปกป้อง เอ้ย ป้องกันจาก Empire ต่อสู้ต่อสู้กันอยู่ เราต้องใช้เรือข้ามไป เราต้องหาเรือ จะไปยากไปเย็น อืม โอเค ครับผม อือฮึ ไป Two River กัน แต่ฉันไม่คิดว่าจะ ดูแลที่นี่นะ เรามีเรือ แต่เราไม่มีกัปตัน เออ ตะกี้กัปตัน กัปตันอ่านแวบๆ มีเรือ แต่ไม่มีกัปตัน โอเค เราจะไปตามล่าหาเพื่อนๆก่อนนะจ๊ะ หาเพื่อน หาเพื่อน หาเพื่อนด่วนๆ จัดทัพ ทัพนี้เน้นสตรี เน่ โอ้ เจ๊ สวัสดี แผ่นหลังสวยจริง อ้าว มาเลย ลิลลี่ ลีน่า นานามิมาแล้ว ฮันนะ แล้วก็ บ่ต้องเลย แอนิตา อืม เอา เอลี่ออก เอา เอาลีน่าออกก่อน เอา ลงฟรีวายมา ฟรีวาย ฟรีวาย เอ้า โอเค ฟริช ยามาโมโตะ โอเค เราจะมุ่งไปที่ลาดัสเพื่อที่จะไปเอาเพื่อนก่อน ตอนนี้เราต้องซ่อหาเรือ คนขับเรือ โอ้ย สวัสดีเจ้าแมว คินิสันก็เอาหมาไปนอนอยู่ ตัวละครที่มีหน้าผมจะไล่ไปอู้ก่อนนะ โอเค ลุย ตัวนี้สู้ไหวอยู่แล้ว เพราะโจมตีแห้งมาก ไล่เวทมนต์ระเบิด ตุ่ม หาแต่เรื่อง หาแต่เรื่อง อืม เดี๋ยวเราไป เราไปเมืองไก่ก่อน มา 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 มาคนละจึกสองจึก เดี๋ยวขบวนการไรเดอร์ด้วยไปตัวซ่องหาว อืม ต้องหนีบ่อยๆ ลืมไป เดี๋ยวจะไม่ได้เพี้ยน ต้องหนีบ่อยๆ อืม นี่มานี่เลย ไอ้ ไอ้นักสืบฮาร์ดบอย อ้าว ว่าไงไม่ได้เจอกันสนานนะ เฮ้ย ร่วมแก๊งเราไหม จอยเหรอ อืม ไม่มีทางเลือกแต่มีข้อแม้นะ หัวก้อยปะ <laughs> โอเค อืม หัว หางเจ้ะ เฮ้ย ยังไม่ยอมแพ้หรอก เอามา มานี่แหมหรอก จะได้กับหัว โอ้ หางอีกแล้ว เฮ้ย อีกครั้งหนึ่งนะ <laughs> ไม่มีปัญหา เอ้า เฮ็ด ไม่เลว ไม่เลว อีกทีหนึ่ง กี่เตื่อวะ อือหือ แม่งเอ้ย ก้าน หัว อือหือ ก็ได้ ยอมแพ้ <laughs> What did you guy to river? Yeah, yeah. ฮ่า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 ริชมอนด์เหรอ แม่งโกง มันมีควิกเนี่ย เชื่อฉันสิ นี่ ฉันจะบอกวิธีชนะให้นะ เข้าไปใกล้ๆ โอเค <laughs> กูได้ของมาละ อ้าว จะ จะทดสอบฉันเหรอ ก็ได้ โอ้ เก่งที่ไหนคิวฉัน <laughs> เจอเหรียญทริกเข้าไปเป็นไงล่ะแก แหม โชคดี เจอกันที่ปราสาทดูนานนะ โอเค เพื่อนอีกหนึ่งคนผ่านไป นี่ครับผม พักสักหน่อยดีไหม โอ้ สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ โอ้คุณ คุณเป็นไงบ้าง ฉันเป็นห่วงคุณมากเลยนะ ขอโทษนะ โอเค เซาท์วินโดว์เกิดเรื่องราว ถ้าลอร์ดเกมเมเยอร์ถูกสังหาร ฉัน ฉันกังวลมากเลยอะ โยชิโนะหลังจากที่ท่านแกรมเมเยอร์เสีย มันก็เกิดศึกขึ้น ที่เซาท์วินได้เวลาที่เราต้องสู้แล้ว คุณส่งเขาไปสนามรบเหรอ สมรภูมิ อ๋อ ขอโทษนะเมียจ๋า นี่เป็นเรื่องที่ฉันต้องให้ท่านริโอช่วยนะ ฉันไปไม่ได้หรอกฟรีก ฉันแค่อยากจะให้รออีกสักหน่อย ให้สงครามจบลง อื้อหือ ไม่ ฉันจะไปด้วย What คุณจะพูดว่าอะไร ก็ในเมื่อมันนาน มันก็แห้งไง เออ ท่านคะ อีฉันขอไปด้วยได้ไหมคะ ไปซักผ้าค่ะ สงสัยต้องได้ซักผ้าเยอะนะคะ ขอร้องล่ะค่ะ มาสิ มาซักผ้าด้วยกัน เข้าใจว่ามันแห้ง ผ้ามันแห้งยาก ต้องช่วยกันซัก อืม ท่านลีโอ คุณจะทิ้งให้ฉันมาซักผ้าแห้งอยู่ที่บ้านไม่ได้นะคะ มันอันตรายนะการซักผ้าเนี่ย โอ้ กูแปลมั่วเลย ฉันรู้แล้วล่ะว่าการซักผ้ามันอันตราย ฉันสัญญา ฉันจะไม่ซักของใครอีก <laughs> เอาเถอะ พร้อมละ เราไปที่ปราสาทดูนานกันเถอะ อืม โอเค มีตะลุงพายเรือด้วย เอาตะลุงพายเรือไปด้วย อืม เอาตะลุงพายเรือเนี่ยไปด้วย อ่า ลุงพายเรือ ลุงพายเรือ เนี่ย เฮีย อ้าว ว่าไง เกิดอะไรขึ้น อืม เฮีย เข้าแก๊งผมไหม อืม เข้าแก๊งนายเหรอ ออกเดินทางกันเหรอ ในทะเล อืม โอ้ จะให้ฉันสู้กับพวกไฮแลนด์เหรอ เยี่ยมไปเลยนะ แต่ว่า จะฉันทำไง เวลานี้ฉันต้องเฝ้าที่นี่ ต่อยกับกูก่อนไหม <laughs> เอ้ามา หมัดจะหมัดจะมวยจะกล้วยหอมเลยก็เข้ามาลุง อ่า หึ คิดว่าจะสู้ไม้พายข้าได้เหรอ เจ้าหนุ่ม โอ้ผมดีเฟนส์เลย นี่ อ่า มองหน้ากันก่อน หึ มันไม่จบง่ายๆหรอกแน่จริงก็เข้ามา ได้เลยแน่จริงผมเข้าไปอยู่แล้วแหละ แค่กระบวนท่าเดียวผมก็ชนะ โอ้โหย อืม อืม เยี่ยมไปเลยฉันไม่ยอมแพ้นายง่ายๆหรอก ได้เลยเฮีย มา หืย โอ้ โอ้โห เก่งขึ้นนะลุง ใช่แล้ว มีกระบวนท่าที่สามด้วยนะ ท่าที่สาม ไอ้เหี้ยกระบวนท่าที่สี่เก่งขึ้นเก่งขึ้น ก็ได้มา แน่เก่งขึ้นมีกระบวนท่าที่สี่นี่นี่กระบวนท่าที่สี่ โคตรเท่ โอ้ย ข้าว่าข้าฝึกมาดีแล้วนะตอนนายไม่อยู่เนี่ย โอเคได้ได้คนพายเรือแล้วไปกันเถอะอ้าวโอ้ยโจมตี ไม่พายไม่พายไม่อก โอ้เร็วสิบเจ็ดแล้วนะโอ้ถือว่าดุถือว่าดุ ไปกลับเมือง กลับเมืองก่อ